ที่เสื้อเหมาะกับช่วงนี้เลย JBK Thailand
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
บ่งบอกสัญลักษณ์ความเป็นไทย
คนไทยไอ้คนไทยหัวใจรักชาติ
เสื้อสวย
ผ้าดีด้วย
เสื้อดีเสื้อดี
เป็นไรไอสัตว์เป็นเหน็บชาไง
ก็นี่ก็ใส่เสื้อไงเนี่ย
ตอนมึงก็บอกกูหนูเอามาให้หมดเลยได้ใส่กันทั้งหมดเลยแล้วพอเอามึงไปแลบใส่ไปอย่างเงี้ยเพื่ออะไรวะ
เปิดใจ
บอลดีๆเสื้อน้องพี่ดีๆดีๆดีๆ
ก็ให้ตลอดทุกครั้ง พี่หลุยส์โชว์กล้องหน่อยยืนโชว์หมุนหน่อย
นี่ใส่บ่อยเลยสีซิดหมดแล้วเนี่ย
แจ๊ไหม
เดี๋ยวทำไมลายกูมันชอบกลยังวะ
อ้าวอันนี้คอลเลคชันหน้านี่ส่งให้ก่อนเลยนะให้ใส่คนแรกเลยเนี่ย
ใส่คนแรกเลย
อันนี้ทำกับอนุบาลเดลล่า
ถกไปเลยเลย
นี่เขียนเป็นชั่วโมงให้เด็กวาดเนี่ย
อันนี้มีอีกหนึ่งคำถาม เฮ้ยแจ็คพี่ถามหน่อยเกี่ยวกับเสื้อเลย
ได้ครับพี่
ไอ้รายการไอ้แฟนฉันหนึ่งน้ำไม่ได้ทำหรอ
เกี่ยวกับเสื้อเกี่ยวกับเสื้อไม่ได้เกี่ยวเลยมึงไปใส่พวกเสื้อฟรีแจ๊ดให้มึงไม่ใส่แบรนด์เนมแบบบาลองกูอะ
อะไรนะ
ไอ้พวกบาลองอะไอ้พวกแบรนด์เนมอะเพราะว่ามึงไอ้พวกเสื้อที่มึงได้เนี่ยนะกูบอกให้นะมัดรวมกันราคาเนี่ยไม่เท่าบาลองกูหรอก
ไหนไอ้เนี่ยป้ายเขียนหนูเล็กกากาวะ
ไอ้ตกลง ไอ้แฟนฉันหนึ่งน้ำทำอยู่ป่ะ
ไม่ใช่มันหนึ่งคืนหนึ่งน้ำนี่ไอ้ตั๊กนี่
เรียกกูว่าไอ้ด้วย
อ้าวก็พี่ไปเที่ยวมาพี่บอกหนึ่งน้ำไม่พอต้องอีกหนึ่งน้ำ
ส่งไลน์มาหากู
ครับ
ให้กูโพสต์คลิปมึงทั้งวันเลยนะ หนังของมึงเนี่ย
หนังเหรอ
โพสต์เมื่อไหร่พี่โพสต์เมื่อไหร่
ช่วย
นี่ก็โดน
ช่วย
อาทิตย์เดียวอ่ะขึ้นไอจีอ่ะ เป็นตับเลยปุ๊บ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 มึงโปรโมทหนักกว่าพจน์อานนท์อีกนะกูบอกให้
ก็ต้องช่วยกันไงเพราะว่ามันต้อง
เอ้าแล้วมึงส่งให้เฮียตุ้มโปรโมทไปล่ะส่ง
เฮียตุ้มไม่มี
เดี๋ยวก่อนเฮียตุ้มคือใคร
เฮียตุ้ม
เฮียตุ้มเคยเลี้ยงนานแล้วพี่ไม่มีอะไร จริงครับพี่
แล้วตอนนี้เลิกเจ้าชู้ยัง
เลิกแล้วพี่ตอนนี้หยุดทุกอย่างแล้ว
เพราะอะไรถึงทำให้เราเลิก
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้ง 28 สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์
ก็เดี๋ยวค่อยโปรโมทก็ได้
จะรีบไปไหน
เพราะว่าหนึ่งเลยคือเรามองว่ามันเบื่อแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าอยากมีคุณแจ๊สเป็นไอดอลคือคุณแจ๊สเนี่ยรักภรรยามากเวลาไปสยามไปอะไรเงี้ยก็พาภรรยาไปแล้วก็พาลูกไปอะไรเงี้ยก็เห็นแบบอย่างเขา
เห็นไหมล่ะรักถึงขนาดตามกูไปทุกที่อ่ะนั่นคือเขารักเรานะถ้าเขาไม่ได้ตามมึงอะมึงพิจารณาตัวเองได้นะไอ้พวก
แล้วทำไมเขาไม่ให้พี่เอา
อะไรนะ
ทำไมเขาไม่ให้พี่เอา
ถามมันว่า มีวันไหนที่มันไม่อยากเอากูบ้างดีกว่า
ไม่แต่พี่เคยบ่นกับผมพี่เครียดพี่น้อยใจว่าแบบทำไมเขาไม่ยอมอะไรเงี้ย
ก็ลูกกูนอนเป็นปีเนี่ยกูต้องอาศัยตอนลูกไปอาบน้ำเอะอะกูก็ไล่ลูกอาบน้ำพอกลับมาถึงปุ๊บตะกูส่งซิกกันแล้วมองกันแล้วล่ะทั้งที่ลูกก็ตัวยังหอมอยู่เลยนะไม่เหม็นนะเอาใจไทยไปอาบน้ำเลยแล้ว หัวมันแผลบเลยไอ้ ตัวแม่ ไอ้ตัวแม่ก็บิ้วดิ ใช่เธอจะเห็นมันวิ่งเล่นนู่นนี่นั่นพอลูกเข้าปั๊บเอาปิดล็อกกูโอ้โหใส่กันเลย
รอลูกอาบน้ำอะนะ
ไม่มีอะไรมาขวางกั้นกูสองคนผัวเมียได้
โอ้โห
เปิดทีวีกบเอา
เหรอ
ก็ดูแลครอบครัวให้ดี
ใช่ครับพี่นุ้ยครับ
แล้วเรื่องจริงว่าที่ได้คนเดียวกับไอ้เสกแหละเสร็จ
ผมมาเล่นได้หมดแหละถ้าเรื่องผู้หญิงอะคือต่อให้จะมีครอบครัวถ้าเป็นการแสดงผมเอาหมด
อ๋อ
เพราะผมเนี่ยคุยกับทีมงานนะไอ้อะไรอะไอ้ต้อยติงต้องอะ
ไอ้นั่นเต่าติงต้อง
ไอ้ต้อยก็บอกไอ้ตั๊กพักหลังนี่เล่นเบามากเรื่องผู้หญิง
มึงก็ติดอามแน่เนี่ย
ลูกพี่
อามพี่อามเชียร์ไปไหนก็ไป
ไปทำไมอะพี่
ใครจะออกไปไหนกันล่ะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ประโยคนี้เหรอประโยคนี้มาเลยเหรอ
มาเลย
หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo D Z Edition ที่มาพร้อมช่วงล่าง GR Sport Suspension ขับสนุกเกาะถนน ขับขี่ปลอดภัย พร้อมห้องโดยสารภายในกว้างขวางนั่งสบาย จะขับใกล้ไกลก็พร้อมไปได้ทุกที่เลยค่ะ
และยังมาพร้อมกับความแสบดุดันด้วยดีไซน์ blackout โฉมใหม่ และไฟหน้ารมดำแบบ bi-beam LED จะแต่งแบบไหนก็โดนใจชาว Z โดยเฉพาะคันนี้เป็นรถแต่งจากรายการ Garage Master ที่รวมอู่ชั้นนำมาสร้างแนวทางแต่งกระบะใหม่ๆ แบบคันนี้จากบางแสนช็อปมาในคอนเซปต์สไตล์วัยรุ่นอเมริกันอย่าง The American Lowrider ใครสนใจกระบะเท่ๆแบบนี้รีบจองโตโยต้าแล้วไปแต่งตามได้เลย
สนใจทดลองขับ Hilux Revo D Z Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สไตล์เท่ๆดุดันแบบนี้นะฮะ นี่มันทางของพี่อยู่แล้วนะครับเนี่ย งั้นน้องจัด Hilux Revo D Z Edition เนี่ยให้พี่หนึ่งคันเลยนะฮะ พี่จะขับพาลูกพาเมียไปเที่ยวกันหน่อยครับ
จัดไปเลยค่ะ
มา
โอเค
จริงปะเนี่ย
ว่ามา
ไอ้แจ็คตั้งแต่ไปทำหนังทำอะไร บอกว่าพี่ตั๊กอะการแสดงเดี๋ยวนี้ drop ลงมาก
ไม่เอาแล้ว
สมัยก่อนจริงๆนะไอ้พวกเล่นละลาบละล้วงอะไรพวกนี้
ทางเขาเลย
นะ
คนชอบนะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ห่างไปเลยเพราะอะไรอะตั๊ก
เพื่ออะไรวะ
ทำไมหมอนวดหึง เอาตอบสิก็ไม่รู้
เนี่ย
มึง
ไปแย่แก
คือปากมึงนี่แบบจริงๆนะอยากจะเอาส้นเตะปากมึงจริง
ก็ผมไม่รู้ ก็ผมไม่รู้
หมอนวดหึงบ้าอะไรไม่มีไม่คือเราก็ต้องดูไงใช่ป่ะถ้าเกิดว่าอ่ะแจ็คมาอย่างเงี้ยก็ต้องปล่อยให้น้องเขาเล่นไป มันทางของน้อง
ได้
แต่พี่สังเกตมาหลายเทปแล้วล่ะว่าตั๊กเขาจะไม่กล้าเล่นแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวละเหมือนแบบเกรงๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แจ็คมาก็ดีแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเล่นโชว์พี่ตั๊กให้ได้ดูเลยว่าการเล่นกับผู้หญิงควรจะใช้มุมกล้องบังหรือว่าจะใช้คำพูดหรือจะมือไม้คือไม่ให้ออกไปไม่น่าเกลียดอะ
เล่นแบบที่หนูเคยแบบวิดีโอคอลมา
มีวิดีโอคอลด้วยเหรอ
นี่พี่บอลเป็นไงนี่เฮียเป็นไงน้อย
หยุดแล้วหยุดแล้ว
แบบที่เมืองทองอ่ะแจ็ค
เมืองทองคืออะไรเพื่อน
อะไรฮะ
เมืองทองคืออะไรเพื่อนไม่รู้อ่ะนี่ถามนี่ถามด้วยความใส่ชื่อเลย
ไม่มี
เอ้า มึงจั่วขึ้นมาเอง
อ๋อข้าวผัดปูเมืองทอง
ไปกินข้าวผัดปู
อืม
ว่าไปเล่น กวนส้นตีน
อ๋อที่เขาบอกแจ็คเมืองทองแจ็คเมืองทอง
ไอ้เหี้ยแล้วจั่วขึ้นไป
พี่ตั๊กก็ไป
ครับ
อาไทยก็เคยมี
มีพาไปหมดอ่ะ
ไอ้นั่นมันโสดไม่เป็นไรหรอกแต่ของเราที่ไปในช่วงนั้นยังไม่มีแฟนใช่ป่ะ
ยังไม่มีแฟนตอนนี้ยังไม่มีแฟนแล้วไปคุณแจ๊สก็ไปครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิง
แจ๊สไปด้วย
ไปแค่ดื่มไม่เฉย
แต่ไม่มีอะไร
แต่นานแล้วใช่ไหมพี่ อ้าว ไม่ไป ร้านชานมไข่มุกที่มันทีนิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยจากก้มๆเล่นเกม ไอ้สัตว์เกมสะดุดเลย
ไปกินข้าวผัดปู
เอากินเหมือนกันเลยร้านเดียวกันปะเนี่ย
ร้านเดียวกัน
เอางี้แจ็คเล่นให้น้องมาดูนะเขาเรียกเล่นให้เด็กมันดู
ได้
ที่มีดาราที่นำเสนอเหมยหลินมาลูกที่จะทำเรื่องต่อไปนะ
ค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะลูกเป็นไง
อะไรเนี่ย
ฮะแค่นี้เหรอมาแค่นี้เหรอหรือว่าจะกะจะอยู่กับพวกไอ้ต้อยตั๊กไอ้บอลเป็นแค่ไทยอิน ไม่อยากขยับเป็นแบบว่านางเอกหนังอะไรที่พี่ปั้นไอ้โอ้
พี่
หม่ำจกมกแจ๊ด
มันจะดีเหรอคะพี่
โอ้ยน้อยไปธรรมดามาก
จริงหรือเปล่าคะ
นี่ได้นี่ได้ นี่กล้าๆไงพี่ได้เลย
เฮ้ยแจ็คกลับมาแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
นี่แล้วเฮ้ยโอ้ยเล่นอะไรเรื่องไงแล้วกันสมมติปั๊บ
กล้าหรือเปล่ากล้า
จะอย่างนี้ต้องบทอะไรบทอะไร
ฮะบทเลย
ป๋ามา
บท
ป๋าเต็มที่เลย
เที่ยว
ไม่ป๋าแล้วบทเลย
สเปคไหมอย่างนี้สมมติไม่มีแฟนอย่างนี้สเปคไหม
โทรศัพท์สั่น
โอ้ยโทรศัพท์สั่น ต่อที่ขยี้ต่อที่ขยี้ ขยี้ขยี้ขยี้
ไอ้นี่ยังไง
โทรศัพท์สั่น
ดูหนังไหมจ๊ะดูหนังเรื่องอะไรดูหนังเรื่องอะไร
ดูหนังเรื่องพุทธักรักหมูเด้งไหมจ๊ะ
พูดใกล้ๆหูพูดใกล้ๆหู
ดูหนังเรื่องพุทธักรักหมูเด้งไหมจ๊ะ ตัวตับตันเนี้ยตัวตับตันเนี้ย งานมาเยอะงานติดต่อ อยากได้ดิมึงอยากได้ดิ
ซื้อรองเท้าที่ไหนจ๊ะ
ซื้อรองเท้าที่ไหนจ๊ะขอดูหน่อยดูซิว่ารองเท้ายี่ห้ออะไร
โอ้มีมุกรองเท้า
ไงรองเท้าเป็นไง
รองเท้าเป็นไงคะ
โอ้โหทยอยข้างไชน่าวีไทยแลนด์
อันนี้ถือว่าเจ๋งแล้วอีกคนไปอีกคนเม
อันนี้เดี๋ยวเอาธรรมดาพอธรรมดาพอ
มาอีกคนมาเมฝากเนื้อฝากตัวพี่ครับ
นี่กะไม่อยากเล่นอะไรนะอันนี้คือบางๆนะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
เมไปนั่งตักเลย
โอ้ย
ตักเลย
โอ้ย
ตักเลย
โอ้ย เดี๋ยว โอ้ โอ้
แจ็ค แจ็ค แจ็ค
เอาโทรศัพท์สั่นไม่มีแล้วเหรอ
โอ้โห
โทรศัพท์สั่นป่ะ
ไม่
ไม่โทรศัพท์สั่นแล้วเขารับ
ไม่ทำอีกแล้วครับขอโทษครับ
เอางี้นะมีอะไรจะคุย
โอ้ขอบคุณรายการ
มีอะไรจะเปิด
อยากจะขอโทษภรรยาครับว่าแบบว่า
ผิดเรื่องอะไรอธิบายพี่นุ้ยฟังด้วย
คือเหตุการณ์มันเป็นวันแม่ที่12 สิงหาที่ผ่านมา ผมเนี่ย รู้สึกว่าภรรยาแบบเหนื่อยที่ผ่านมา1
ดูแลลูก
ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเล่นกับลูกแบบ ไม่ค่อยให้เวลากับลูกอะไรเงี้ย
แจ็คไม่ค่อยมีเวลา
ตอนแรกไม่คิดเลยเขาจะมาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครติดต่อไปเอามาจนได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากแบบว่า แบบขอโทษจริงๆแบบว่า อยากแบบว่าอยากให้เป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
นี่ก็คือจะเอาตั้งแต่รู้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยใช่ป่ะเนี่ย
คุยครับใบหม่อนให้โอกาสผม 3-4 ครั้งแล้วครับในการที่แบบว่า
แล้วทำไมเราทำบ่อยจังตั้ง 3-4 ครั้งเชียวเหรอ
ผมรู้สึกว่า ผมอ่ะไม่ได้ทำเหมือนแบบ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ทำหนังไงบอกเขาไปสิ
ทำหนังด้วยแต่จริงๆแล้วมันก็มีเวลาบางส่วนที่แบบว่าต้องอยู่กับลูกอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าผมขอได้อย่างหนึ่งครับนอกจากแบบขอให้คนไปดูหนังเยอะๆแล้วเงี้ยครับเพราะว่ามันประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่เราทำ
มันใช่เวลาโปรโมทตอนนี้ไหม
หมายถึงว่า
มึงไปคุยกับเมียมึงก่อนไปรายการหนุ่มกรรชัยทีไม่เวนเอางี้เดี๋ยวหยุดแจ็คไว้ก่อนถามใบหม่อนดีกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรลูกไปโกรธกันงอนกันเรื่องอะไร
คือถ้าเอา
ใบหม่อนถามใบหม่อน
ไม่ก็เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน
เขาทำงานหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่า มันบางทีกลับมาบ้านก็ไม่สนใจเรากับลูกนะคะ
เขาเหนื่อยอะสิ
หนูก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
เลี้ยงลูกก็เหนื่อยนะ ไม่แต่พี่จะบอกใบหม่อนนะว่าที่แจ็คเขาไปทำงานแล้วไอเนี่ยมันตั้งใจทำงานแล้วมันเครียดได้อย่างที่พี่บอกว่าพอไปอยู่หน้ากองเนี้ยฝนจะตกมั่งถ่ายไม่ได้มั่งมันก็รู้สึกเครียดเครียดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่มันเครียดนะไอ้แจ๊คก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่รู้
แต่จริงๆแล้วบางอย่างมันต้องทิ้งไว้ข้างนอกนะแจ็คนะ
ครับ
ใช่ตรงนี้หนูเข้าใจไม่เคยมีปัญหาเรื่องงานค่ะ
ไม่ได้คุยกันมาใช้ระยะเวลากี่วันละ
ตั้งแต่วันแม่ครับ
12
เกือบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ไม่แต่ว่ามันเหมือนมันมีปัญหากันมาตั้งแต่คลอดลูกแล้วเนี่ยค่ะเหมือนปรับกันมาหลายรอบแล้ว
ก็ต้องคุยกันนะของพวกนี้มันก็คุยกันแล้วก็ต้องคุยกันอีกชีวิตคู่มันไม่รู้จบหรอก
มันไม่ใช่ชีวิตคู่แล้วนะมีลูกมีเต้านี่เขาเรียกคู่ชีวิตแล้วนะแจ็ค
ก็ไม่สัญญาครับแต่ขอทำเลยครับหลังจากนี้หมายถึงว่าก็จะทำให้ใบหม่อนเห็นเลยครับว่าไม่กล้าอีกแล้วครับเพราะว่าแบบอยากทำเพื่อครอบครัวแล้วครับ
ไม่ใช่ไปมีแล้วไปหนีเที่ยวไม่เอานะหรือว่าหนู เนาะ
ใช่
จริงเพราะแล้วแฟนมาด้วย
ผมว่ามี
ลูกอ่ะถูกปะล่ะแล้วลูกผู้หญิงผู้ชายนะ
ลูกผู้ชาย
ผู้ชายถ้ามีลูกสาวเงี้ยเราคิดดูซิไปเที่ยว ตายจบแบบพี่ซอง
แต่ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งได้
ก่อนนะเพิ่งคุยวันนี้เหรอ
ใช่ครับเพิ่งได้คุยวันนี้ครับก็เลยแบบอยากคุยแบบจริงๆว่าแบบ อยากให้แบบให้โอกาสพี่อีกครั้งสุดท้ายแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้หมอนไปไหนแล้วครับแล้วก็จะรักลูกกับหมอน
โอเคน่ารักน่ารัก ดีแล้วลูก
เคลียร์กันนะเคลียร์กันเคลียร์กันมีแล้วก็เคลียร์กัน ค่อยๆ
โอเคไหมครับ
โอเคโอเค
แล้วก็ไม่สัญญาครับทำให้เห็นเลยครับแล้วก็จะอยู่กับลูกแล้วก็ภรรยาหลังจากนี้ต่อไปเลยครับ
การกระทำย่อมดีกว่าคำพูดนะแจ็ค
ใช่ครับทำเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาครับมันน่ากลัวมากครับการที่เราแบบถ้าวันหนึ่งเราสูญเสียครอบครัวไปแล้วอะไรครับมันเอากลับคืนมาไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ให้น้อง
การพูดเป็นไงบ้างน้อง
คำพูดต้มยำการกระทำต้มจืดมึง
ใครจะเหมือนตัวเองอะคำพูดบ้าคำพูด ไอ้นี่เหมือนแจ็คเป็นไงคำพูดยาวเหยียดการกระทำเขียดตะปาด
ให้น้องใบหม่อนบอกไปเลยความในใจอยากจะบอกแจ็คยังไงอะไรกันไปเลย
นะมันจบนี้ไปเลยแล้วกลับก็ไปเริ่มต้นกันใหม่
ชีวิตต้องเดินต่อ
ไม่เขาดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรเลยแต่แค่แบบอยากให้มีเวลาแบบกับลูกกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคือ balance ชีวิตให้มันดีกว่านี้หน่อยอันนี้คือเหมือนแบบทุ่มไปอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย จนเรารู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่กับบ้านกลับมาบ้านก็ไม่เคยเจอกันอย่างเงี้ยทั้งที่อยู่บ้านเดียวกัน
อย่าเห็นเมียเป็นของตายเข้าใจป่ะมันต้องดูแลเอาใจใส่เขาเห็นไหมพี่แจ็คไล่ลูกไปอาบน้ำยังจัดได้เลย
มันก็มีกัน
ใช้เวลาไม่นานเลยแจ็ค
ครับเนี่ยมึงพี่เลี้ยงอ่ะไปเลยไอ้อาบน้ำหน่อยโหไอ้นี่แหละใส่เลย
แจ็ค
ครับพี่
ถ้าเขาไม่รักวันนี้เขาไม่มานะ
ผมตกใจมาก
เขาไม่มานะพี่บอกให้
สาบานเลยครับ
เพราะเราติดต่อไปตั้งแต่วันที่จนที่คุณไปเที่ยววันนั้นอ่ะ
ไปเที่ยวที่ไหน
มึงต้องมีสติ ก่อนจะพูดนะบอลกูบอกให้นะคือมึงอ่ะ40 กว่านะบอลนะมึงต้องคิดก่อนพูดนะตอนเนี้ยคือมึงไปเล่นหวยจนมึงหลอนตอนเนี้ยบอล
ไปเที่ยวกับบีลีฟ
มึงต้องฟังกู
ไปเที่ยวกับบีลีฟเอลซี่แล้วคุณสั่งงานเด็กๆฟังถูกไหม เห็นไหม
มึงก็พูดอย่างนี้ดิ แต่มึงไป
น้ำลายลงคอน้ำลายลงคอ
ไม่ไปเที่ยวก็ไป
พากูหน้าเหวอไปด้วยเนี่ยกูก็ยืนของกูดีๆเนี่ย
เห็นมีรอยยิ้มแล้วแต่
ผมว่าเครียดตอนทำหนังนั่นแหละแต่พี่ความรู้สึกว่าถ้าหนังอ่ะมันฉายแล้วพี่ว่าทุกอย่างมันก็คงกลับมาเหมือนเดิมแหละก็มีเวลาให้ลูกหน่อยนู่นนั่นเองเอางี้ไหนๆก็ไหนแล้วครอบครัวอยู่ด้วยกันพี่จะได้ไม่ได้คุยกับแจ็คคนเดียว คือพี่อ่ะถ้าสมมติไอ้ฟู้ดทักรักหมูเด้งเนี่ยวันที่8
สิงหา
เนี่ยถ้าจะฉายถ้ามันประสบความสำเร็จพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่เลย50เนี่ยพี่ก็กะว่าเดี๋ยวพี่จะลงทุนกับแจ็คพี่พอมีทุนอยู่พี่ได้มาเก็บไว้นานแหละ
ครับ
ได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูหาว่ากูโม้เก็บมานานแล้ว
แจ็คก็ไม่รู้ใช่ไหม
เมียกูก็ไม่รู้เก็บมานานแล้วกูพร้อมลงทุนกับมึงเลย มันอาจไม่มากมายหรอกแต่กูทำมึงได้ไหมถ้าประมาณนี้
ไอ้เหี้ยมึงไปเหมาล็อตไหนมาเนี่ย
ล็อตใหญ่เลยเนี่ย
เนี่ยกูมีเท่านี้เลย
แล้วมันจะเข้าโรงยังไง ไอ้สัตว์กลัวจะเข้าคุกกัน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เจอลูกกับเมียเลย
ขอให้มีความสุขในชีวิต
ครับผม
ขอบคุณมากพี่บอล
อย่าลืมหนังด้วยหนังด้วยฝากเลยสุดท้ายเลย
ครับฝากด้วยนะครับ28 สิงหาคมนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
อย่าลืมนะครับฟู้ดทักรักครอบครัวให้มากๆนะมึงอ่ะ
โอเค
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ